วันนี้มาเปิดเผยสูตรผสมน้ำมันมะกอกสำหรับล้างพิษตับของสวนส่างฝันที่หลายคนอยากจะรู้นะครับ ลุงศรีทำอะไรเนี่ย
คั้นน้ำส้ม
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 ใส่กับ
ใส่น้ำมันมะกอก
อ่า ใส่กับน้ำมันมะกอกเนาะ
ครับ
อ่าโอเค หลังจากคั้นเสร็จนะครับ ก็จะมากรองเอาแต่น้ำเนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือการคั้นน้ำส้มเขียวหวานนะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำจริงๆนะครับ ไม่เอาเนื้อเลย แม้กระทั่งเนื้อละเอียดนะครับ ก็จะพยายามกรองออกให้ได้มากที่สุดนะ ก็จะให้เหลือเฉพาะน้ำจริงๆนะครับ แล้วก็จะเอาไปผสมในน้ำมันมะกอกที่เราจะดื่มกันนะครับ นี่คือน้ำมันมะกอกนะครับ
น้ำมันมะกอก extra virgin
Extra Virgin นะครับ ที่จะใช้ดื่มเนาะ
สำหรับใช้ดื่มหรือทำน้ำสลัดอันนี้
ครับ
แต่ไม่เหมาะทำผัดทำทอด ทำผัดทำทอดมันจะมีอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
ที่มันจะต้องผ่านความร้อนนานๆได้
ครับ ขวดหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่ป้า
ร้อยยี่สิบซีซี
ร้อยยี่สิบซีซีเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วป้าก็เอามากรอกใส่ขวดนะครับ อัตราส่วนระหว่างน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ชนิดก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้อยู่ในอัตราส่วนนี้นะครับ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง น้ำส้มก็ร้อยยี่สิบเท่ากันเนาะ
ส้มมะนาว
ผสมมะนาวแล้วเหรอ
ก็ ต้องมีความเปรี้ยวไปตัดมันถึงจะ
อ๋อ
ค่ะ
ลุงศรีเห็นบอกว่าต้องใส่มะนาว
มะนาวต้องใส่ค่ะ
ใส่เท่าไหร่ครับ
ถ้าเรากินร้อยยี่สิบซีซีใช่ไหมก็น้ำส้ม น้ำส้มแปดสิบ อ่าน้ำมะนาวสี่สิบรวมเป็นร้อยยี่เท่าเท่ากันค่ะ
นี่ก็คือให้มาใส่ในนี้
ถ้าเราอยากให้อร่อยยิ่งขึ้นอยากจะได้รสชาติที่เราต้องการเราก็ปรับได้ ตามความเหมาะสมนี่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบนี่พี่ชั่งแล้วเหรอร้อยยี่สิบแล้วใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าใครมีโอกาสได้ไปที่สวนส่างฝันนะครับ จะเห็นว่าที่สวนส่างฝันเนี่ยเขาจะเปิดเผยทุกขั้นตอนทั้งหมดนะครับ อย่างตรงไปตรงมา ถ้าเป็นสถานที่จัดคอร์สที่อื่นนะครับ อาจจะไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้ขนาดนี้นะครับ นี่คือข้อดีอันหนึ่งนะครับของการเข้าคอร์สที่สวนส่างฝัน ดังนั้นสำหรับผู้เข้าคอร์สที่สนใจอยากจะเรียนรู้ แล้วกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านต่อก็จะได้ประโยชน์มากครับ
เนี่ยเราก็ปิดฝานะคะ
อืม
นี่ค่ะ
โอเคและนี่คือพร้อม
พร้อมดื่ม
พร้อมดื่ม
พร้อมดื่มค่ะ
นี่คือของที่กินกันเลี่ยนนะครับ ก็มีเกลือ มี หัวปลีนะครับ แล้วก็ส้มเขียวหวาน คือไม่ให้กินเนื้อนะ กินได้เฉพาะน้ำมันนะครับ นี่น้ำมันมะกอกนะครับ ผมดื่มน้ำมันมะกอกแล้วไม่รู้สึกว่ามันผะอืดผะอมหรือกินยากเหมือนที่คนอื่นเขารู้สึกกันนะครับ คือบางทีผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอุปทานมากกว่านะ สำหรับผมดื่มแล้วก็อร่อยนะครับไม่รู้สึกว่ามันกินยากอะไรเลย มีหลักฐานนะมีหลักฐานนะว่าคุณมาคุณมากินแล้วนะ
กองเชียร์ด้วย
เนี่ย ไอ้เจ้าของเพจอะไรนะเพื่อนไส้ธง
เงินชายธงครับ
เพื่อน
เพื่อนไส้ธง
แปลว่าบ้านชายทุ่งแปลว่าบ้านชายทุ่ง
อ๋อนึกว่า มันมันอยู่หม้องใด
เพจเพื่อนไส้ธง สองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สอง
สาม
สี่ห้า
หก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอ้ ใช่โย่ นี่ออกไป เชื้อมะเร็งออกไป สุขภาพดีสุขภาพดีสุขภาพดีแข็งแรง
เออ เป็นไงครับ โอ้
อร่อย
อร่อยโอเคเดี๋ยวให้หมดให้หมดให้หมด โอเค
กินอะไร แค่เลี่ยนกิน
เอาเอาใหญ่กันเอากันใหญ่เอาใหญ่ เมื่อดื่มน้ำมันมะกอกแล้วนะครับก็จะพากันบริหารร่างกายเพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับไม่ให้มีอาการผื่นผอม บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องล้างพิษเพราะว่าเมื่อคนเรากินอาหารเข้าไปภายในร่างกายนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ถูกขับออกมาทางอุจจาระหรือปัสสาวะนะครับมันจะตกค้างอยู่ในร่างกายเราก็จะเกิดการเน่าเสีย แล้วสิ่งที่มันเน่าเสียนั่นแหละครับร่างกายก็จะดูดซึมตะข้อของเก่าจะเกิดเป็นมลภาวะเป็นพิษต่อร่างกายและจะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ และในการแพทย์แผนไทยนะครับมีวิธีในการที่จะทำให้อาการป่วยลดลงในทางการแพทย์เรียกว่าแปรไข้นะครับซึ่งมีหลายวิธีนะครับมีตั้งแต่การกระทุ้งพิษนะครับการรุหรือเอาพิษออกนะครับการล้อมคือการจำกัดสถานที่ไม่ให้มันลุกลามใหญ่โตนะครับแล้วก็รักษาแล้วก็บำรุงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองคิดดูดีๆนะครับทำไมเราต้องรอให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนแล้วค่อยมาหาวิธีดูแลรักษาตัวเองทั้งๆที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ การเจ็บไข้ได้ป่วยมันสนุกเหรอครับมันไม่สนุกนะมันไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเราเองนะครับมันเดือดร้อนทั้งคนรอบข้างคนที่เรารักต้องมาเฝ้าต้องมาดูแลต้องเสียเงินเสียทองทั้งนั้นการเอาพิษออกก็คือการป้องกันชนิดหนึ่งนะครับแม้คุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยผมแนะนำนะครับควรจะมาต้องมาทำอย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับถ้าคุณสุขภาพดีไม่ใช่แค่ช่วยตัวเองนะครับแต่ยังได้ช่วยชาติด้วย